เฟิร์นพูดดังหน่อยนะ
ยังไม่ได้พูด
อะไรนะคะ
เอ้ยยังยัง เดี๋ยวหูหูหูทางนู้นหูทางนู้น
อ๋อ ทำไมหรอ
หูทางนู้น
โอ้ย
ออกไหม อ๋อมันไม่มีถ้อย
ไม่เห็นหรอก
อ๋อ
อ้าว
ไม่ โอเค พร้อมนะคะ
อ่ะพูดถึงอ่ะอ่ะลงไป
อ่ะพูดถึง
ไปนะ
อ่ะ
รางวัล
ห้าสี่
รางวัล
ให้เขาหน่อยพูดถึงพูดถึงรางวัลให้เขาหน่อยถือ
สามพูดถึงรางวัลค่ะ นักแสดงหญิง
เอารางวัลหน่อย
อ่า
ยอดนิย
มอบให้แล้วหนึ่ง
ม
ค่ะสาขานักแสดงหญิงยอดนิยม
เออ
จากจากอะไรคะ
ค่ะก็
จาก
จากคมชัดลึกอวอร์ดค่ะ ก็
จากละคร
ละคร
จากเรื่องอะไร
สี่สิบหกวันสี่
เรื่องอะไร
สี่สิบหกวันฉันจะพังงานวิวาห์ค่ะ
สิบหกวัน เออ
ขอบคุณนะคะ บอกบท
เออ
เติมเต็มเรายังไงคะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่เฟิร์นอยากขอบคุณแฟนๆอยู่แล้วค่ะ อยากขอบคุณมาตั้งนานแล้ว แล้วก็รู้สึกว่ารางวัลนี้ก็ตอบแทนเขามาตลอด สิบ ปีเนาะที่อยู่ข้างเฟิร์นมาตั้งแต่เอาจริงๆตั้งแต่สิ่งเล็กๆอ่ะเฟิร์นก็ขอบคุณเขามาตลอดจากพอมาถึงวันนี้มันดูเป็นรูปเป็นร่างมีถ้วยรางวัลมีทุกอย่างก็อยากจะบอกว่าขอบคุณอีกครั้งค่ะ
อืม ค่ะ
ถ้าไม่ได้ทุกคนก็ไม่มีทางมีรางวัลนี้จริงๆ
รู้สึกไงว่าเขาเหนียวแน่นกับเรามาก
ทุกวันนี้ยังพิมพ์ไอจีเรียกหนูน้องน้ำอยู่เลยค่ะ
เออ่
ใช
แล้วล่าสุดก็มีคนมาตามหาเนาะ
เอามาเดี๋ยวเอามาเก็บก่อนรางวัลมาเก็บมา
อ่ะเก็บอ่าอ่าอ่า
เอาเก็บเก็บ
อ่ะ
ตัดอีกหนึ่งเรื่องอ่ะ
รู้รู้หรือเปล่าว่ามีนักแสดงจีน
ค่ะ
พระเอกปรมาจารย์ลัทธิมารประกาศตามหาชื่อนางเอกเห็น
เขาตามหาเธออะ เออ
โอ้เห็นเห็นมีคนแท็กมาเหมือนกัน
หรือยัง
ค่ะ
ค่ะเป็น
เออ
เป็นไงคะรัวเลยไหมคะแท็กถาม
ข่าว ไม่รู้อะค่ะ ไม่รู้แต่ว่าขอบขอบคุณค่ะดีใจ
อืม
ตกใจไหมคะแบบอยู่ๆก็แบบโพสต์หน้าเราแล้วก็แบบถามว่านางเอกคนนี้คือใครชื่ออะไร
คนนี้ใคร
ตกใจค่ะ
เราเรามีเราเรามีเปิดไอจีเขาตามดูภาพเขาบ้างไหมคะ
ไม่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 ทราบไอจีเขาเลยอ่ะ
ไม่ไม่เออ
อ๋อไม่ได้เช็คเลยว่าเขาเป็นอะไรยังไง
แต่แต่ทราบว่าจากข่าวก็เขียนว่าเขาเป็นแบบนักแสดงของที่ไหนอะไรเงี้ย
เขาใช้เบอร์ก่อนหรือเปล่า
เออ
ก็ดีใจขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
ครั้งแรกที่ได้รู้ว่าตกใจไหมว่าอยู่ดีทำไมเขาถึงมารู้จักอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่เราก็ดังจากที่นู่นด้วยเหมือนกัน
อืม
ครั้งแรกเห็นจากข่าวค่ะ ก็แปลกใจแต่ไม่ได้ตกใจแต่ก็เป็นความรู้สึกขอบคุณมากกว่า
แปลกใจไหมทำไมเขาเพิ่งดู
ก็น้อยใจเหมือนกันค่ะว่าดูช้าไปนิดนึงเขาอาจจะเออจำหน้าเราไม่ค่อยได้แต่ว่าก็ดีใจค่ะที่เขายังดูค่ะ
แต่
อ่า
ไม่แน่หรอก
แต่อีกมุมหนึงก็แบบอุ้ยเป็นเทสต่างชาติ
ก็ดีใจ
ขวัญใจ
ขวัญใจ
ค่ะ
ตอนตอนนี้เหมือน
ชาวจีน
อ่า
ถูกยกว่าแบบเป็นเป็นแบบสาวสวยขวัญใจพระเอกจีนไปเรียบร้อยแล้ว
เออ
อาจจะเป็นด้วยบทละครน้องน้ำที่ทัดใจแฟนๆจีนมาแต่ไหนแต่ไรแล้วด้วยค่ะ
อืม
เป็นสิบปีแล้วคนก็จะมีแฟนๆที่จีนที่หลาย ๆ ที่เพราะว่าบทภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยแหละค่ะ
แต่จริงถือเป็นครั้งแรกไหมคะที่แบบรู้ว่าคนดังทางนู้นเหมือนกันที่เขาแบบปรับเริ่มเรา
มาตามหาเรามาปลื้มเราอย่างเงี้ย
หนูไม่ค่อยรู้อะไรถ้าไม่เป็นข่าวอะค่ะถ้าเป็นข่าวแล้วแท็กมาหนูจะโอ้มีอันนี้นะคะอย่างนี้
โอ้
อ่า
เออ แล้วโอกาส
จริงได้ได้เข้าไปคอมเมนต์อะไรเขาไหมคะ
ไม่เลยค่ะ
อ่า
ไม่ไปขอบคุณหน่อย
รู้สึกขอบคุณแล้วยินดีอยู่ในใจก็พอแล้ว
อ๋ออ๋อ อ๋อ
โอกาสจะทำบางอย่างอะไรให้แฟนคลับชาวจีนบ้างไหมแบบว่าเอ้ยไลฟ์หรือ
เออ
อืม
ว่าแบบโชว์ไปหาไปหาอะไรอย่างงี้
ว่าน้องน้ำสิบ
ถ้ามีโอกาสก็ก็อยากขอบคุณอยู่เรื่อยๆนะคะ
จะมีโอกาสไหม
ถ้ามีโอกาสในช่องทางต่างๆ หรืองานต่างๆเฟิร์นก็อยากจะขอบคุณ แล้วก็จะถือโอกาสตรงนี้ขอบคุณอีกครั้งค่ะ
อืมอืม
อย่างรู้สึกไงบ้างที่หนังเรื่องเนี้ยมันผ่านมาสิบสองปีแล้วเนาะมันมันมันก็ยังแบบคนยังชอบยังดูย้อนหลังยังดูวนอยู่นั่นอ่ะ
ก็ยังอยู่ในความทรงจำ
ก็ทุกวันนี้ที่เฟิร์นมีงานแฟนคลับที่เหนียวแน่นแล้วก็ทุกอย่างอย่างรางวัลวันนี้ก็เหมือนกัน ก็ พูดไม่ได้ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าไม่ได้มาจากสิ่งเล็กๆเมื่อ สิบสอง ปีที่แล้วทำให้เฟิร์นมีทุกคนที่เข้าใจเฟิร์นสนับสนุนเฟิร์นมาตลอดก็สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักนี่แหละ
อืมก็คือยังเป็นน้องน้ำของทุกๆคน
ใช่ค่ะแม้ว่าทุกวันนี้จะสามสิบแล้วก็ตามค่ะ
อืมแสดงว่าสิ่งเล็กๆมันให้อะไรหลายๆอย่างกับเฟิร์นมากๆเลย
ใช่เป็นจุดเริ่มต้นเป็นความเชื่อมั่นเป็นความผูกพันแล้วก็ทุกอย่างที่ทำให้เฟิร์นเป็นเฟิร์นแล้วก็อยากจะทำงานที่ดีเพื่อขอบคุณทุกคนก็สิ่งเล็กๆเนี่ยแหละค่ะ
พอวันนี้เรากลับไปดูเรารู้สึกยังไงบ้างถ้าได้กลับไปดูมันอืม
ได้ย้อนกลับไปดูไหม
ตอนตอนสมัยก่อนเวลาดูจะรู้สึกแบบทำไมซีนนี้เล่นอย่างนี้อยากดีกว่านี้อยากเก่งกว่านี้พอวันนี้เป็นดูในฐานะคนดู
อ่า
ที่ไม่ได้อยากเคี่ยวเข็นตัวเองมากนักก็ดีค่ะก็สนุกแล้วก็ภูมิใจไปกับช่วงเวลาของเราในอายุเท่านั้นแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานแบบนั้นที่สดใหม่แบบนั้นก็ไม่มั่นใจว่าตัวเองในวัยจะจะสามสิบทุกวันนี้จะทำได้แบบน้องน้ำวัยสิบเจ็ดนั้นไหมอะไรเงี้ยก็ขอบคุณตัวเองในทุกช่วงเวลา
มันเป็นผลงานที่เราชอบเองยังไง
มันเฟิร์นอาจจะชอบเพราะว่าเฟิร์นโชคดีที่อยู่อยู่ในบทที่ดีผู้กำกับที่ดีนักแสดงทุกคนที่ดีพี่องพี่โออะไรเงี้ยเฟิร์นก็เลยรู้สึกว่าเป็นความรู้สึกขอบคุณตลอดเวลาที่เฟิร์นโชคดีที่ได้อยู่ใน ถูกช่วงเวลาอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วมันให้ทุกอย่างแล้วมันจะให้ความรักด้วยไหมคะ เพราะว่าได้เจอ
สิ่งเล็กๆเหรอคะ
อ่าเออใช่เพราะมันจะให้แบบเราได้เจอกับคนที่แบบหนุ่มจีนคนนี้อย่างเงี้ยหรือเปล่า
โอ้ ไม่น่านะคะน้องน้ำก็ใช้เวลานานมากกว่าจะสมหวังเฟิร์น
เราดูเนี่ย
อ่า
รู้สึกว่าความรักมันก็มันเป็นอะไรก็ได้อะ
อ่า
อ๋อ
พี่จะถามเรื่องไงเอ
ละครจบแล้ว
ละครจบแล้วน้องนายบอกว่าจะบอกสถานะของเรา
เฮ้ย
เราได้มีเตรียมกับน้องนายไหมว่าเดี๋ยวฉันเจอสื่อฉันต้องตอบยังไงเพราะละครจบแล้วเรตติ้งก็ดี
ก็ยังไม่บอกสักที
อ่า
ไม่เคยเตรียมอะไรกับนางเลยค่ะ
เออ
แล้วจะบอกไหมสรุป
เออ
บอกอะไรนะคะ
เพราะเขาบอกละครจบสถานะจะเปลี่ยน
เอา เออ
ไปเอาเรื่องกับมันเลยค่ะ
อุ๊ย
จัดการนางเลยค่ะหนูไม่เกี่ยว
เออ
แต่ว่าไม่เปลี่ยน
ไม่มีอะไรนะคะ
สรุปเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน
เออ
ไม่เปลี่ยนค่ะ
สถานะ
คือแล้วไม่
แต่ไม่รู้
ก็ดูจาก
เปลี่ยนคือ
ฝั่งหนูไม่รู้อะไรทางนั้นเราไปถามนางดีกว่า
เออ
ดูจากสรรพนามที่เรียกว่ามันแล้วแล้วก็
เดี๋ยวนางมาเอาเรื่อง นาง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 
อ๋อใช่ป่ะ
คุณนาย
เออ
คุณนายเขา
รู้สึกไงว่าคนอินมากอินจนมานอกจอแบบว่า หนัก
สักทีเถอะเงี้ย
อืม
ดีใจค่ะก็อย่างที่บอกดีใจขอบคุณมาตลอดเพราะว่าทุกครั้งที่เขาจิ้นเขาเชียร์มันเป็นเพราะว่าผลงานของเรามัน success ในแต่ละช่องทางของมันเนาะก็ดีใจ
ผู้จัดเตรียมจับคู่เรื่องต่อไปเลยไหมคะ มีเรื่องไหนจับคู่ไหม
ก็มีมีทาบทามมาบ้างค่ะแต่ว่ายังไม่ได้ไม่ได้ตกลงอะไรอย่างเป็นทางการเลย
ยังโอเคร่วมงานกับนายอยู่ไหมคะ
happy เสมอค่ะ
เออ
พอลุ้นมากๆเรามีกดดันมะ
เออเหมือนคน
พอพี่ถามอย่างเงี้ยเฟิร์นกดดันมาทุกงานก็ต้องถามแต่เรื่องเนี้ย
ไม่ค่ะเข้าใจมากๆแล้วก็ค่อนข้างโอเคเข้าใจเหตุผลของความจิ้นของความเชียร์เข้าใจคำถามเข้าใจทุกอย่างเลยค่ะ
แต่คือเร็วๆนี้จะไม่มีคู่กับนายแล้ว
อะไรนะคะ
เร็วๆนี้จะไม่มีผลงานคู่กับนายใช่ไหม
จะยังไม่มี
มีค่ะ
อ่า อะไรอ่ะ
ก็แบบว่าถ่ายหนังสือต่างๆปกนิตยสารแฟชั่นแค่นี้แค่นี้ก็อวดเนาะ
โอ้โห เบรกทำหน้าคว่ำ <laughs> เออ
เออก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะเพราะว่าถ่ายมาตั้งใจ
เออ
เขาก็บอกว่างานละครน่ะของใบเฟิร์นไม่ว่างอีกสองปีคิวเต็มแล้ว
มาก อาจจะเสร็จในปีครึ่งก็ได้ค่ะลองติดต่อมาก่อนนะคะทุกคน
เพราะว่าผู้จัดเขาบอกว่าเขาจองตัวกันแบบระนาวมากเอาเฟิร์นเอาเฟิร์นไหนจะตอบครับ
อุ้ย
อยากจะตอบมากไหมคนนั้น
เขาบอกว่าจองตัวกันระนาวมากต้องต่อคิวไปถึงสองปีหน้าแล้ว
ก็คือด้วยความที่ละครแต่ละเรื่องมันถ่ายก็เป็นปีๆแล้วนะคะ การจองข้ามปีหรือข้ามสองปีสามปีก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างปกติ
เออ
จะได้แบบวางเราก็จะได้ไม่ไม่ไม่คลาดเคลื่อนในในแผนงานด้วย และถ้ามันจะล่วงหน้าสองปีอะไรเงี้ยเฟิร์นก็ถือว่าจะได้
เออ
safe safe ทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายเฟิร์นแล้วก็ฝ่ายผู้จัดด้วย
มันพิสูจน์ถึงความฮอตความปังของเราไหมคะ
เออเพราะว่าคิวแน่นมาก
ยาวๆไป
คือละครเรื่องหนึ่งมันก็สองปีอยู่ปีกว่าๆสองปีอย่างสร้อยก็สองปีเฟิร์นรู้สึกว่าไทม์ไลน์เรื่องนี้มัน
ว่ามันโดนโควิด
มันไม่ได้ hot อ่ะมันเป็นคิวละครประมาณนั้นนะหนูไม่ได้ hot ค่ะ
แต่ชื่อใบเฟิร์นคือการันตีความแซ่บอยู่แล้ว
การันตีเป็นความตั้งใจแล้วกันค่ะ
โอเค
เราอย่าไปเราอย่าไปมั่นใจมาก
แต่ใบเฟิร์นกดแต่ใบเฟิร์นกดดันไหมเวลาคนเขาอยากได้เราเป็นร่วมงานเขาต้องแบบว่าคาดหวังตัวเรากดดันนะ
หนูไม่ได้กดดันอะไรมากขึ้นนะเพราะหนูเป็นคนเป็นบ้าในการทำงานกดดันตัวเองอยู่แล้วก็อยากเล่นให้มันดีอยู่แล้ว
เออ
แต่ว่าการประสบความสำเร็จหรืออะไรอื่น ก็เป็นปัจจัยที่เฟิร์นเฟิร์นปล่อยวางเฟิร์นรู้สึกว่าเฟิร์นทำหน้าที่เฟิร์นได้แค่นั้น ที่เหลือก็แล้วแต่ผู้ชมแล้วแต่ทุกท่านค่ะ
อืมโอเค
ก็ขอบคุณผู้จัดทุกคนที่เขาจองคิวเรามา
ขอบคุณนะคะ ติดต่อมาได้เสมอนะคะ
โอเค เออ
ยังได้อีกนะคะ บอกเลย
เอ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
มันกระซิบค่ะพวก
อ
เอาอยู่ดีก็เปิดคิวงานให้ดู
เจอกัน ใช
ขอบคุ
่
อ่ะมาโอเค
ณค่ะ
ถามว่าผู้จัดการ
ขอบ
ขอบคุณค่ะ
หาสมุดคิวเจอยังก่อน
ยังไม่เจอมันทำหายค่ะ
เอาคิวหาไม่เจอ
หายค่ะ เริ่มใหม่ เริ่มใหม่
อ๋ออ๋อที่มีข่าวบอกว่าสองปีคือจองคิวหาไม่รู้จะคิวหา
คิวหาย
ไม่มีใช่
ประเด็นคือใบเฟิร์นเอาไปทิ้ง
คนไม่ทำคนไม่ทำ
อ๋อ